และจริงๆมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะว่าถ้าเสียงเสียงเนี่ยมันเป็นมันมีมันมีอำนาจมันมีอานุภาพมากๆแล้วมันทำให้คนเนี่ยรู้สึกหลงไหลได้ง่าย เอ่อ ที่เราถามทั้งหมดนะเราก็จะดูว่าเรากำลังจะบอกเอมว่าเสน่ห์เนี่ยมันไม่ได้มีมาเฉพาะอะไรอย่างอื่นนะแต่ว่าที่สำคัญที่สุดเลยของการเป็นคนร้องเพลง มันคือเสน่ห์ของเสียงเสน่ห์ของเสียงซึ่งไม่ได้หมายความว่าต้องแอปนะเพราะชอบที่เอมบอกว่า เอมไม่ได้เป็นคนแอปเอมไม่ได้เป็นคนแอปแต่จริงๆแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเอมว่าถ้าเรื่องของเสน่ห์ของเสียงนั้นเนี่ยเอมว่าเอมขาดอะไร เสน่ห์ในเสียงของเอมนะเอมว่ามันขาดอะไรไปบ้าง
เอ็มรู้สึกว่า เสียงมันยังนิ่งๆแต่ก็ไม่รู้ว่านิ่งแล้วมันจะ มีเสน่ห์มากขึ้นหรือเปล่า แบบหมายถึงว่า
นิ่งนี่คืออะไรฮะ
เสียงร้องเวลาร้องมันจะมีแบบเออ flat sharp อะไรอย่างเงี้ยคือเอ็มไม่รู้ว่าถ้าสมมติว่าเสียงร้องนิ่ง แบบร้องนิ่งร้องแบบเป๊ะทุกโน้ตมันยังมันก็บางคนมันก็ไม่มีเสน่ห์นะร้องแบบดีหมดทั้งเพลงอะเอ็มก็ตอบไม่ได้ว่าเสน่ห์ของมันอยู่ที่ตรงไหนอะค่ะจริงๆแล้วอะ
นะนะถ้าเราตัดเรื่อง performance ออกไปตัดเรื่อง dance ออกไป
ค่ะ
เอมว่าปลายทางของเอมเอมอยากจะมีเสียงเป็นลักษณะอย่างไร
เหมือนใครอะไรเงี้ยค่ะประมาณไหน
เหมือนหรือว่าอะไรก็ได้ครับพูดมาได้เลยอ่ะ คือตัวโลกเขาก็มีเหมือนกันนะว่าเราจะมองเอมไปในทิศทางไหน
ค่ะ
คืออย่างนี้ยังยัง คือคือเนื่องด้วยว่าเอมเป็นคนทำอะไรได้หลายๆอย่างในเรื่องของเสียงของตัวเองเนี่ย เรากำลังไม่รู้ว่าเราจะให้เอม ทำอย่างนี้หรือว่าเราจะทำให้เอมทำอย่างนี้เลยไหมแล้วดูคือ คือ challenge ไปในหลายๆทางและเอมจะทำอะไรได้บ้างในเสียงของเอม
อืม
ถ้าเอมเอมคิดว่าแบบปลายทางของเอมเนี่ย เอมอยากจะเนี่ยเอมอยากจะมีเสียงอย่างเงี้ยโอ้ แล้วถ้าแล้วแล้วถ้าเอมคิดว่าเอมมีเสียงอย่างนี้แล้วเนี่ยมันจะทำให้เอมมีเสน่ห์เลยทีเดียวอะไร
จริงๆเอ็มชอบเสียง feel แบบ Pixie Lott แต่เอ็มรู้สึกว่า ถ้าร้องเป็นคนไทยแล้วมันอาจจะไม่เหมาะหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
Pixie Lott
ใช่เอ็มชอบเสียงเขามากมากกว่ารีฮาน่าด้วยนะแต่แต่เหมือนรีฮาน่ามันจะพอดีกว่า
อืม
Pixie Lott มันจะเสียงแบบเสียงแบบ เสียงเขาฟังแล้วมันรู้สึกอะค่ะแต่เอ็มชอบเสียงแบบ Pixie Lott แต่เอ็มก็ไม่รู้ว่าถ้าเอ็มร้องแบบนั้นมันจะโอเคหรือเปล่าด้วยไงแบบว่าถ้าถามว่าอยากอยากร้องแบบนั้นไหมก็แต่รู้สึกว่าเสียงแบบเนี้ยมีเสน่ห์สำหรับเอ็ม
รู้สึกว่า เมื่อวานเธอเล่นอะไรมั่งดูดิคลาวเธอเล่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไหนเธอลองร้องให้เขาฟังลองเล่นดู
Clown
เธอเล่นด้วยแล้วร้องด้วย
ใช่ค่ะ
ลองทำให้รถดู
หนึ่งสอง สาม Clown อย่างคลาวเอ็มก็ชอบอะคุณโรจน์เอ็มก็เลยตอบตัวเองไม่ได้ว่าแบบ
นั่นเนี่ย เธอยังไม่รู้ว่าเสน่ห์ของเสียงของเธอนั้นมันคืออะไรตรงไหนไง
ใช่ค่ะ
เธอยังไม่รู้ว่าอะไรมันคือเสน่ห์ ของเสียงของเธอ
คลาว
ย้อนไหมหรือไม่ย้อน
มันแล้วแล้วแต่เราเลยค่ะ
มันย้อนไง เที่ยวเที่ยวเดียวไป
ทั้งเพลงเลยเหรอคุณโรจน์
ไม่เขาลูกฟังอะไรกันหน่อยนึง
I guess it's funnier from where you're standing, 'cause from over here I missed the joke. Clear the way from my crash landing. I've done it again, another number for your notes. I'll be less angry, I'll, I'll be smiling if I wasn't so desperate. I've been patient if I had the time. I could stop and answer all of your questions as soon as I find out how I can move from the back of the line. So I'll be your clown behind the glass. Go ahead and laugh, 'cause it's funny, I would too. If I saw me, I'll be your clown on your favorite channel. My life, a circus, circus, round in circus. I'm selling out tonight.
เข้าไปอย่างเงี้ย
From a distance, my choice is simple. From a distance, I can entertain. So you can see me. I put makeup on my face, but there's no way you can feel it from so far away. So I'll be your, so I'll be your clown behind the glass. Go ahead and laugh, 'cause it's funny, I would too. If I saw me, I'll be your clown on your favorite channel. My life, a circus, circus, round in circus. I'm selling out tonight.
เธอร้องท่อนฮุกให้รถฟังใหม่ ดาดีดาดาดาดีดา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  From the
From a distance. From a distance, my choice is simple. From a distance, I can entertain. So you can see me, I put makeup on my face, but there's no way you can feel it from so far away.
ยาวเลย
So I'll be your cloud behind the glass. Go ahead and laugh, 'cause it's funny, I would too. If I saw me, I'll be your cloud on your favorite channel. My life, a circus, circus, round in circus. I'm selling out tonight.
อืมโอเคอ่ะมันมีเสน่ห์เวลาเธอเล่นเปียโนด้วยไม่รู้สิครูคิดไว้อย่างนั้นนะที่เธอบอกว่าเธอ move แล้วมันทำให้ move แล้วมัน move แล้วเธอรู้สึกว่าเธอมีเสน่ห์เนี่ยนะเธอ move กับเธอเต้นนะ
เอ็มเคยคุยกับ เพื่อนหรือคุยกับตัวเองว่าแบบเราเอ็มแบบเป็นคนชอบร้องเพลงแบบนี้กับชอบเต้น แต่เอ็มยังไม่แน่ใจว่าเอ็มชอบเวลาสองอย่างนี้มาลงกันหรือเปล่าคุณโรดเก็ตปะ
คุณตัวคุณโรจน์นะคุณโรจน์มองเอมนะแต่มันไม่ใช่มันมันไม่ใช่เป็นเป็นเป็นคำตอบสุดท้ายเธอจะเป็นผู้หญิงที่เก่งมากเธอจะดูเป็นผู้หญิงที่แบบดูดีมากถ้าเธอนั่งเล่นเปียโนและเธอร้องด้วยเธอจะไม่รู้สิคุณโรจน์ชอบคุณโรจน์ชอบที่เธอเป็นแบบนี้
เนี่ยคือหนูว่าชอบฟังแบบอย่างเวลาแบบหนูจะชอบสองแบบเลยคุณโรดคุยกับคุณแม่ว่าแบบไม่รู้เป็นอะไรคือจะชอบฟังแซมสมิธจะชอบฟังเพลงแบบเนี้ย ballad
ใช่เธอเป็นบัลลาด
แล้วก็ชอบเต้นแต่คือแต่ว่า two things separately อะคุณโรด
เธอ
แล้วแล้วเอ็มก็แล้วคุณแล้วมีเพื่อนก็แบบอ่ะแล้วแกจะทำยังไงก็แบบก็ไม่รู้ว่ะคือชอบเต้นอ่ะมันชอบนะแต่ก็ไม่รู้ว่าแบบเต้นกับร้องอ่ะมันอาจอาจจะไม่ชอบเวลามันมารวมกันแต่ถ้าอะไรอย่างเงี้ยเอ็มก็งงงงอยู่แบบว่าบอกไม่ถูกอ่ะคือแบบ
เธอมีเสน่ห์มากเวลาเธอเล่นเปียโนแต่ว่ามันไม่สุดแต่เธอมีพื้นฐานน่ะไม่รู้นะครูใจครูโรจน์เนี่ยปลายทางนะเป็นยังไงครูก็คิดถึงเหมือนกันว่าถ้าสมมติว่าครูให้เธอร้องของคริสติน่าเพอร์รี่ซึ่งเขามีเสียงค่อนข้างสูงแหลม
อืม
ฟังดูน่าเกลียดแต่เขาก็ลงต่ำได้แบบอย่างนั้นเลยเหมือนกันเอ็มมีตรงนั้นอยู่เอ็มมีตรงนั้นอยู่ อือฮึ แล้วเอมอยู่กับเครื่องดนตรีเนี่ยมันเรายังไม่เคยเห็นน่ะนะแต่ถ้าถ้าเราถามอีกหนึ่งอย่างว่าถ้าเกิดถ้าเกิดว่ามันหมดซีซั่นนี้ออกไปเนี่ย แล้วเอม ระหว่างมันมีงานสองอย่างให้เอมทำเนี่ย ระหว่างนักแสดงกับนักร้องเนี่ยเอมว่าเอมชอบอันไหน
เอ็มชอบนักร้องอยู่แล้วค่ะ
แต่ แล้วเอมคิดว่า
ถ้าให้เลือกนะถ้าให้เลือกระหว่างร้องเพลงกับเป็นนักแสดงเอ็มเลือกมาตลอดว่าเอ็มอยากเป็นนักร้องเอ็ม
ใช่ใช่ อยากอยากเป็นนักร้อง
ใช่ค่ะ
แล้วอยากร้องเพลงประเภทแบบอย่างอย่างไหน อะไรเนี่ย ซึ่งแน่นอนเพลงเร็วนะมันแบบมันเร็วมันสนุกมันได้เต้นมันได้อะไร มีไหมในเมืองไทยที่นักร้องแบบ
เหมือน
เล่นเปียโนตายเลย แล้วร้องแล้วร้องเนี่ยร้องเอาอย่างเงี้ยประมาณอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ให้ดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆนะนะ ก็ยังรู้สึกว่าก็อยากจะเห็นอยู่นะ ยังอยากเห็นอยู่ฮะเอมยังอยากเห็นว่ามันเป็นอย่างนี้อยู่ เพราะเราก็ยังมองไม่ค่อยเห็นเพราะนึกถึงภาพของ มันมันจะเป็นเปียโนได้มหากาฬขนาดไหนนะครูยังไม่รู้เพราะว่ามันเป็นความสามารถของเอมที่มีมา คือถ้าฝึกเนี่ยมันคงจะต้องดีอ่ะครูโรจน์ว่า มันเป็น ballad แล้วก็มันเธอสามารถได้ยินเสียงเธอตัวเองได้และเธอจะเป็นเสียงที่มีเสน่ห์เราจะเห็นเสียงเธอแบบ มันไม่ค่อยนั่นถึงแม้เพลงเมื่อกี้มันอาจจะยังไม่ค่อยใช่ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม
ค่ะ
แต่มันจะใช่มันรู้ว่ามันจะใช่ เธอเป็น ballad อะรู้ว่าดีแล้วมันไม่ต้องสูงอะไรมากมาย เมื่อกี้โน้ตถึงประมาณโน้ตตัว D dog เธอก็ยังร้องได้แต่ว่ามันโอเคมันมันมันต้องการน้ำหนักต้องการอะไรมากกว่านี้นิดนึง
ใช่ค่ะดี
ไม่รู้นะครูโรจน์ว่าเผื่อเอมเผื่อเอมต้องเป็นคนเลือกที่จะต้องทำอะไรเอง อย่าลืมว่าตัวเองมีความสามารถตรงนี้จะปล่อยให้มันไปผ่านไป เธอเป็นคนค่อนข้างเปิดและค่อนข้างตรงและค่อนข้างที่จะยอมรับและเธอเรียนด้วย ที่สำคัญเธอเป็นคนที่ ไม่ไม่ปิดกั้นกับความรู้ที่มันจะเข้ามาหาเธอ attitude เธอดีทุกอย่างเราไม่ต้องมานั่งแงะมานั่งกระเทาะเปลือกเธออะไรเงี้ยเพราะเธอเป็นคนตรงคนนั่น มันไม่ต้องมาจำเป็นต้องมาคุยว่าอะไรมันบังในหัวเธออยู่ไม่ต้อง ไม่จำเป็นต้องคุยเลยเลย พูดถึง week ที่ผ่านมาในเพลงลูกทุ่ง เอ็มคิดว่าเอ็มจะร้องเพลงลูกทุ่งต่อไปไหม
เอ็มว่ามันสนุกนะแบบ
เอ็มต้องร้องนะก็จะบอกให้
เอ็มว่าแบบ
คือจะอย่างไรก็แล้วแต่
คือถึงจะร้องไม่ดีแต่ว่าเอ็มว่ามันแบบท้ายรู้สึกสนุกอะค่ะ
มันจะเป็นมันจะเป็นอีกอันหนึ่งเอาไว้เป็น option เสริมแต่ทีนี้ มีอะไรอีกบ้างสำหรับเอมที่ครูโรจน์คิดว่ามัน มันอะไรเอมคิดว่าอะไรที่มันทำให้เอมไม่ทะลุอย่างที่ commentator เขาพูดทุกครั้งทุกครั้ง
เอ็มว่าเสียงค่ะ
นั่นน่ะดิ มันเป็นเรื่องของเสียงอย่างเดียวเลยนะโดยเฉพาะเลยนะ
ใช่
เอ็มว่าการฝึกฝนของเอ็มมันพอไหม หรือ vocalize ที่มันมีอยู่นั่นน่ะมันตรงแนวของเอ็มแล้วหรือยัง มันตรงหรือยัง รู้สึกว่ามันใช่แล้วหรือยังรู้หมายถึงว่า exercise ที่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 ครูให้มา
ค่ะ
มันตรงแล้วหรือยัง เอ็มคิดว่ามันมันมันช้าไปไหมในช่วงระยะเวลาห้า week แล้วมันยังไม่
ไม่นะทำก็เหนื่อยอยู่นะคุณเมื่อเช้าทำก็เหนื่อยอยู่
เหนื่อยไหม เหนื่อยอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วมัน มันได้ยินอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปจนทำให้เอ็มแบบรู้สึกอะไรอย่างนั้นแล้วหรือยัง
เหมือนเอ็มรู้สึกว่าใน vocalize เราจะทำได้สบายกว่ามา apply
แต่พอเวลาร้องเพลง
ใช่รู้สึกว่าใน vocalize อะสามารถแบบทำได้สบายกว่าแต่ว่าพอมา apply ในเพลงอะยังไม่ใช้ไม่ค่อยได้สำหรับเอ็ม
ไม่ค่อยได้
ค่ะ เหมือนเอ็มยัง apply ไม่เป็น
ก็ทุกคนเป็นอย่างนี้ทั้งนั้นเลยตอนนี้ตอนนี้ทุกคนเป็นอย่างนี้อยู่
ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนรู้นะว่าต้องร้องยังไงแต่พอในเพลงแล้วมันแบบ พอคิดหลายๆเรื่องอะคุณโรจน์มันเลยเหมือนกับว่ามันต้องทำให้มันเป็นเหมือนธรรมชาติแล้วมันพอเพราะว่าคิดพอคิดว่าจะร้องยังไงมันก็กลายว่าเราคิด เยอะแล้วมันก็เลยแบบอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบพอทำธรรมชาติมันก็จะไม่เป็นอย่างที่เรียนอะไรอย่างเงี้ยก็งงไปหมด
งงไปเลย ทีนี้ไหนลองร้องเพลงให้ฟังนะครับเพลงนี้นะ
แต่ว่าวีลูกทุ่งเอ็มรู้สึกว่าเอ็ม ร้องสบายสุด
ฮะ อะไรนะ
ตั้งแต่ร้องมาว่าวีลูกทุ่งเอ็มร้องสบายสุด
วิกลูกทุ่งใช่ไหม อืมฮึ
กับกับ Endless Love เอ็มชอบมากที่สุดสองเพลง
ใช่ เธอเธอเป็นเพลงอย่างนั้นอยู่ อ่ะลองดูนะเอม
ค่ะ
A on the floor เธอมีไมโครโฟนเธอป่ะนะ
อะไรนะคะ
ไมโครโฟนเธอมีป่ะนะ
มีค่ะ
เสียบไมค์
เอาใหม่ได้ไหมคะ ฮัลโหลฮัลโหลโอเค ดังไปไหมคะดังไปนิดนึง ฮัลโหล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  It's a new generation of party people. Let me introduce you to my party people in the club. Hey, if you go hard, you gotta get on the floor. If you a party freak, then step on the floor. If you an animal, then tear up the floor. Break a sweat on the floor. Yeah, we work on the floor. Don't stop, keep it moving, put your drinks up. Pick your body up and drop it on the floor. Let the rhythm change your world on the floor. If you a criminal, kill it on the floor. Break a sweat on the floor. On the floor.
Morocco to Africa. Dance the night away, live your life and stay young on the floor. Dance the night away, grab somebody, drink a little more. La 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 la. Tonight we're gonna be it on the floor. La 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 la. Tonight we're gonna be it on the floor. I know you got it, clap your hands on the floor. Feel the rhythm, rock it up on the floor. If you a criminal, kill it on the floor. Steal it quick on the floor, on the floor. Don't stop, keep it moving, put your drinks up. It's getting ill, it's getting sick on the floor. We never quit, we never rest on the floor. If I ain't wrong, we'll probably die on the floor. Brazil, Morocco, London to Ibiza, straight to L A, New York, Vegas to Africa. Dance the night away, live your life and stay young on the floor. Dance the night away, grab somebody, drink a little more. La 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 la.
เอ็มรู้ไหมว่า
Tonight.
เราเห็นมิติของเสียงเธอลึกลง ลึกลงเลยจริงๆโครเห็นแต่ทีนี้ว่าโครอยากจะรู้ว่าเวลาเธอเหนื่อยแล้วมันจะเป็นยังไง
ใช่คุณโรจน์เพราะว่าท่ามันเป็นอย่างนี้คุณโรจน์